สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กับพี่ตี้อีกเช่นเคยนะคะ ในรายการเบ็ดซึมารา
เดสบรา
นะคะ วันนี้ทำอะไรคะพี่ตี้ดูจากอุปกรณ์ของเราวันนี้คิดว่าน่าจะทำอะไรวันนี้
อาหารญี่ปุ่นแน่นอนเลยครับเนี่ยกระทะแบบเนี้ย
ใช่ กระทะแบบนี้ต้องเป็นอะไร
ทาโกยากิครับ
ทาโกยากินะคะ ทาโกยากิก็คือจริงๆแล้วแปลว่า ปลาหมึกย่างค่ะ แต่วันนี้ไม่ใช่ เราจะทำอะไร ดม
ว้าว
คือ
โชมุ
ชาอมหมูก็คือชาอม มีชาอม มีไข่นะ มันคือ
ไข่ชะอมยากิ
ก็ขอเรียกว่าชะอมยากินะคะ ชะอมยากิ มาดูส่วนผสมกันก่อนเลยนะคะ อ่านี่เรียกว่าอะไรคะพี่ตี้
ชม
อ่าชะอมภาษาญี่ปุ่นพูดว่าชาโอมุชาโอมุนะคะ ก็เป็นผักของอ่าประเทศไทยนะคะ เมืองร้อน แล้วก็อันนี้ค่ะ ไข่ภาษาญี่ปุ่นคือทามาโกะ
ครับ
ทามาโกะอ่าต้องฝึกนะคะอ่าทามาโกะนะคะ
มาโง โอเคครับ
แล้วก็นี่เลยค่ะ อะไรเอ่ย นินนิคุนินนิคุนะคะ ค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะมะเขือนะคะมะเขือ
พวง
นี่เขาเรียกอะไรอะมะเขือพวงนะคะ ก็เป็นนัตสึ นัตสึนะคะมะเขือพวงนะนะคะ ที่ญี่ปุ่นไม่เห็นนะ ไม่เคยเห็นแบบนี้ค่ะ โอเค อันนี้ค่ะ น้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ก็คือ
ココナッツ、シュガー、ココナッツ、シュガー。
โอเคค่ะ พริก อ่า โทการาชิ โทการาชินะคะ ค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็น้ำมัน น้ำมันพูดภาษาญี่ปุ่นว่าอาบุระ อาบุระ นี่เลย ถ้าเกิดหน้ามันพูดภาษาญี่ปุ่นว่า อาบุระโปย อาบุระโปย จริงค่ะ
แล้วถ้าหน้ากูล่ะครับ
อาบุระ จิบุนโนะ
โอเค
เขานะคะจิบุนโนะเขาอ่าไปได้นะคะนี่คือโชยุ โชยุนะคะของเราไม่ใส่อ่าไม่เน้นเนื้อสัตว์เนาะเพราะฉะนั้นอันนี้เราใช้เป็นซีอิ๊วนะคะ นี่เลยค่ะคือกะปิมันคือมิโซะไทยแลนด์อ่ามิโซะไทยแลนด์นะแต่ว่าอันนี้เป็นกลิ่นแบบกะปิเราไม่ทานเนื้อสัตว์แล้วก็เป็นกะปิเจนะคะ
อ่าครับ ครับ ภาษาญี่ปุ่นว่าไงนะครับ
มิโซะ มิโซะนั่นแหละค่ะมิโซะเอาละค่ะเดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันนะคะเอาพี่ตี้ตอกไข่เลยนะคะ
ครับผม
ทามาโกะ โอเคจ้า อ้าวอ้าวค่ะตีไข่เลยเดี๋ยวระหว่างนี้ ก็จะใส่อันนี้ลงไปด้วยนะ โชยุ อืม ค่อยๆเอาชะอมมาใส่ ใส่ค่ะ โอเคค่ะนี่ได้แล้วนะคะไข่ผสมกับชะอมนะเดี๋ยวเราใส่อันนี้นิดนึงค่ะอ่ะใช้ตะเกียบโอเค กระเทียมอ้าวโอเคเข้ากันละนะคะ ก็พักไว้สักนิดนึงอ่ะเราจะรู้ได้ไงว่า รสชาติกำลังดี เราดมสักนิดนึงว่ามีกลิ่นซีอิ๊วไหม ใส่ได้อีกหน่อยนึง นะคะ โอเคเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ทานกับน้ำพริกกะปิเจเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องเค็มมากนะคะโอเค เรียบร้อยนะคะ อ่ะแล้วเดี๋ยวเราก็จะมา จัดการเรื่องเตาของเรานะคะ แล้วก็เอาน้ำมันนะคะ ทาให้มันชุ่มๆก่อน อ๋อไม่ต้องใส่เยอะนะน้ำมันอ่ะ เพราะว่าการที่ใช้ กระทะทาโกยากิครั้งนี้นะคะก็คือว่าอยากจะ ไม่ให้มันอมน้ำมันมากเออเพราะว่าปกติเวลาเราทำไข่ชะอมเนาะ น้ำมันต้องเยอะใช่ไหมมันถึงจะฟู อ่ะเดี๋ยวพี่ตี้ลองเทสสิคะว่าร้อนหรือยังไม่ใช่ค่ะ
อืมมือว้าว
มือ <laughs> อะไรนิดหนึ่งนิดหนึ่ง อ้าวโอเคละอ่ะมาเดี๋ยวจะทำให้ดูก่อนนะคะ อ้าว วิธีการนะคะ จริงๆถ้าตอนที่เราทำทาโกยากินะเราจะใส่แค่ครึ่งเดียวเนื่องจากว่าเราจะต้องเอ่อใส่ส่วนผสมเข้าไปอย่างเช่นพวกปลาหมึกหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วเราค่อยเอาเอ่อส่วนผสมที่เหลือเนี่ยมากรบ
ครับ
แต่นี้นี่คือไม่ต้องเราใส่เต็มที่ได้เลย นะใส่เต็มที่ได้เลยเพราะว่าเรา เอ่อไม่ได้ไม่ได้ใส่ส่วนผสมอื่นแล้วนะคะ จริงๆถ้าเกิดใครชอบเผ็ดนะคะหรือว่าไม่ได้ทานกับน้ำพริกกะปินะสามารถที่จะ ใส่อะไรเข้าไปได้อีกคะพี่ตี้
พริก
เออใส่พริกเข้าไปเลยเหมือนเราทอดไข่นั่นแหละนะโอเค อ่ะตอนนี้นะไข่ของเรานะคะก็เริ่มจะได้ที่แล้วนะเราก็พยายามนะคะทำแบบนี้เพื่อที่เราจะกลับเขาอ่ะเออกลับมาอย่างนี้ ทีนี้ถ้าเราจะให้เขากลมๆใช่ไหมเราก็เติมเข้าไปได้ เติมเข้าไป นะคะ เติมก็เดี๋ยวจะกลับแล้วนะ อ่ะตรงนั้นหรือพี่ตี้ช่วยเลยค่ะช่วยเลยอ่าเหมือนเราทำขนมครกนั่นแหละนะ ดีงามมากอ่ะแบบไม่ต้อง ไม่ ไม่ไม่อมน้ำมันนะ สวยงามชอบแล้วสิใช่ไหม เดี๋ยววันหลังเราไปทำให้เพื่อนๆต่างชาติเรา
ดีครับ
ทานก็คือเป็นวัฒนธรรมผสมผสานเลยนะคะ เนาะระหว่างไทยญี่ปุ่นเนาะหรือว่าถ้าเกิดเพื่อนๆที่อยู่ต่างชาติอ่ะเขาก็สามารถเอาไปทำเป็นส่วนผสมของเขาก็ได้ ยิ่งในอาเซียนนะอาหารคล้ายๆกันเนาะ ตอนนั้นที่เราไปที่ บาหลีใช่ไหม
ใช่ครับ
เกาะบาหลีเราก็เห็นเขาขายอะไรนะคะ เออ เขาเรียกอะไรอะ ที่ที่ ถั่วเขียวต้ม
อ๋อ
อือหือ ซึ่งเป็นเมนูที่แบบว่าเรานานๆทีจะทำนะ แต่เขาขายกันเป็นล่ำเป็นสันเลยนะ เป็นถั่วเขียวต้มใส่นมเนาะใส่นมใส่ขิง นี่ใช้ได้เลยนะ ดูดีปะล่ะ เสร็จแล้วค่ะเมนูของเราคือ
ชะอมยากิ
เป็นเมนูที่รักษาสุขภาพมากๆนะคะเพราะ ไม่ ใช้น้ำมันเยอะนะคะแล้วก็เป็นอาหารที่น่ารับประทานมากๆขอบอกเลยว่าจะต้องสุโกยมากๆไหนขอดมหน่อยเถอะ
ใช่ครับ อื
หุยหอมอ่ะ
มหอมครับ
โอ้โห
อืมหอมมากเลยครับ
น่ารับประทานมากนะคะเดี๋ยวเราจะทานคู่กับอะไร
น้ำพริกกะปิ
ต้องเป็น
เจ
ใช่เพราะว่าเราไม่เน้นเนื้อสัตว์นะคะค่ะเดี๋ยวเรามาชมวิธีการทำน้ำพริกกะปิกันนะคะ ไข่ชะอมพร้อมแล้วตอนนี้เราต้องตำน้ำพริกกะปินะคะซึ่งจะต้องเป็นกะปิเจนะคะเริ่มเลยอ่ะพี่ตี้ช่วยหน่อยค่ะ อ่ะเราใช้แต่พริกขี้หนูสวนนะนะคะเป็นรุ่นพี่ที่ดีมากใส่ให้หมดเลยค่ะชอบแซ่บ
ครับ ครับเปิด อ๋อโอเค
โอเคอีกนิดนึงอ่ะให้หมดเลยให้หมดเลยค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่กระเทียมนะกระเทียมเราสับมาละจะได้โขลกง่ายๆนะคะ
อ่าได้ครับได้ครับได้ครับ อ่าโอเคครับ อ่ะ
โอเคค่ะอ่ะใส่กระเทียมเลยพี่ตี้เอากระเทียมมาใส่เลย อ่ะสักหนึ่งช้อนโต๊ะพอ โอเคนะตำนะคะ อย่าเอาหน้ามาใกล้นะเพราะว่าเดี๋ยวจะ เข้าตาเนาะอันนี้เราตำบุบุเอาก็ได้นะคะ โอเคแล้วก็ใส่ กะปิจ้ากะปิเอาสักครึ่งหนึ่งพอค่ะครึ่งหนึ่งเพราะว่ากะปิเจก็เป็นถั่วเหลืองหมักนะ
อืม
ก็จะค่อนข้างเอ่อเค็มนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง โอเคโอ้แต่หอมนะกะปิเจเขา
ครับ
แล้วก็ใส่ น้ำตาลปี๊บเลยจ้ะ ใช่ อุ้ยหอมแล้วเนี่ยแค่นิดเดียวก็หอมแล้ว ดูดีนะดูดีนะสีสวยมากเลยค่ะ ชอบหวานไหม อ่ะ
ก็
โอ้ ใส่หมดเลยเหรอโอเคโอเคได้ได้ได้ อันนี้ก็จะเป็นตำกะปิหวาน <laughs> แล้วก็ใส่น้ำหน่อยน้ำนิดอ่าน้ำนิดนึงอ่ะสักหนึ่งช้อนโต๊ะสองช้อนโต๊ะอ่ะ ทำปริมาณเยอะก็ใส่เยอะโอเคพอก่อนนะคะ อ่ะทีนี้ก็สีสีแบบ สีมันเป็นกะปิหวานแล้วนะ <laughs> ต้องมีเขาเรียกอะไรนะเอ่อ มะม่วงใช่ไหม อ่ะแล้วก็ทีนี้เอามะนาวมาบีบเลยจ้ะ
ได้ครับ
นี่อร่อยมากอ่ะพี่ตี้ก็ไปทำให้ คนที่บ้านรับประทานได้
ล้างแล้วนะครับหมายถึงล้างมะนาวนะครับไม่ได้ล้างมือ
ค่ะ <laughs> อ่ะให้ไวค่ะให้ไวอ่า
หมดเลยหรือเปล่าครับ
อ่าอีกอันเดียวพอค่ะ
ได้ครับ
ต้องใส่กะปิเพิ่มแล้วล่ะเพราะว่าตอนนี้กลายเป็น
อ่า
<laughs> น้ำตาลปี๊บของเราเป็นตัวเอกไปซะ ครึ่งเดียวค่ะครึ่งเดียว
โอเคครับ
อ่ะเดี๋ยวสีมันจะไม่ได้นะคะ
อ่า
อ่าโอเค ต้องมาต้องมาออกมาเป็นแขกรับเชิญบ่อยๆแล้วค่ะพี่ตี้ของเรา
ถึงได้ถนัดทำครับ
ใช่ รับประทานเนาะเป็นผู้รับประทานนะ
ครับ
อ่ะแล้วก็เดี๋ยวก็ใส่มะเขือพวง
อ่า หมดไหมครับอันนี้
อ่าเอาชอบเยอะไหมครึ่งหนึ่งก่อนมะเขือ
อ่ะโอเค
โอเคอ่ะอ่ะก็บุบุเข้าไปเลย
หอมมาก
เราก็ได้นั่นด้วยนะเหมือนการยกเวทเล่นเวท
อืม
นิดนึงค่ะโอเคค่ะแล้วเดี๋ยวก็มารับประทานเนาะพร้อมกับ
ชมยากิ
ชะอมยากิของเรานะคะโอเคค่ะ ค่ะเมนูของเราวันนี้นะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนั่นคือ
ชมยากิ
และ
น้ำพริกกะปิเจ
โอเคนะคะเป็นเมนูเพื่อสุขภาพจริงๆเลยนะคะเพราะว่าใส่น้ำมันน้อยมากๆนะเพราะว่าปกติเวลาที่เราทำ
ครับ
ไข่ชะอมทอดเนี่ยจะต้องใช้น้ำมันเยอะ
ใส่น้ำมันเยอะมากครับ
ถึงจะฟูใช่ไหมอ่าแต่อันนี้นะไม่ต้องเลยนะคะ
ใช่ถูก อืมครับ
แล้วก็น่าทานมากอ่ะเดี๋ยวลองชิมกันเลยค่ะพี่ตี้นะก่อนจะรับประทานอาหารญี่ปุ่นเราจะพูดว่า
ครับ อิตาดากิมะ
อิตาดาคิมั สนะคะแล้วก็ใช้ตะเกียบกันเลยนะคะ
ครับ ตั้งกันครับ
อ่าขอบคุณค่ะ Lady First เนาะค่ะ กินร้อนตะเกียบใคร
กู <laughs> ตะเกียบกูครับอ่ะมาชิมนะ
อืม
อืม
อืม โอเคอ่ะ
อืม
อูมามิอืม
เม็ดจะอุไม
เมจะอุมานะคะอูมามิมากเลย อร่อยนะคะโออิชิมาก ค่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณพี่ตี้มากๆเลยนะคะที่แบบว่ามาช่วยทำอาหารเนาะแล้วก็เมนูที่อร่อยอร่อยเนาะก็คือปีโป้ลอยแก้วไปนะคะก็ยังไงก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะและเราก็มาพบกันใหม่กับรายการ
ครับ ครับ เบสบลา
เบ็ดซึบา นะคะพบกันใหม่ค่ะมาตาไอมาโชเย
อากิมาโชเย้้ กระเทียม <laughs> กระเทียมหมด
นินนี่คือ นี่นี่ครูเปิ้ลไปไม่เป็นเลยนะคะเนี่ยเจอพี่ตีเข้าไปนี่เลยค่ะคือกะปิ
ผมชอบมากเลยครับ กะปินะครับ
ค่ะก็แล้วเราก็จะมาพบกับรายการ เอาพร้อมหนึ่งสองสามเพราะว่าผู้ดีไงแบบทานอาหารในปากไม่ได้ โอเคค่ะ พบกับรายการ อันนี้จะขำไม่สิ้น